สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว Daban หกสองแปด นะครับ เป็นกันดั้ม เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ขีดสอง เป็นสีกันดั้มเบสนะครับ เป็นงาน Master Grade เรามาแกะกล่องดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันมาบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ คู่มือนะครับ ก็หากใครได้เคยต่อ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เวอร์ชันสามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของบันไดหรือ Daban ด้านในคู่มือก็เหมือนเป๊ะครับ เปลี่ยนแค่สีกล่องนี้ ล็อตนี้จะเป็นแถม decal พิเศษมาด้วยนะครับ นะครับ เป็น decal น้ำ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ใสที่ให้มากับกล่องเลยนะครับ part สีนะครับ สีโล่จะเป็นออกไปทางกรมท่า แล้วก็ part สีม่วงนะครับ beam saber part โล่มันจะไม่ออกขาวนะครับ จะออกไปทางเทาๆนะครับ ส่วนโครงในก็เป็นสีน้ำสีดำเทาๆนะครับ สีตัวนี้จะไม่ออกเทาออกเอาไม่ไม่ออกขาวนะครับ ออกไปทางสีเทาๆ จะมีเทาออกมาประมาณสองเฉด แล้วก็มี part ขาวที่เป็นเกาะนอกนิดหน่อย ส่วนของมือนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มือจะใช้แบบบิดเอานะครับ แบบนี้ แผงประมาณสิบกว่าแผงนะครับ แผงก็พอสมควรครับ ไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราลองประกอบดูนะครับ แล้วมาดูว่าตัวนี้สมควรเก็บไหม เก็บดีไหม คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่า ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Daban หกหกสองแปดนะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ สีกันดั้มเบส เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อ่ะผมตัดมาที่ตัวยานก่อน ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ตอนประกอบตัวหุ่นเนี่ยผมใช้ body สำเร็จที่ว่าให้มานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ยานในการประกอบใส่เข้าไปนะครับ นะครับ ยานลักษณะสีสันประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ครับ สติกเกอร์ที่แปะกับยานเนี่ยผมใช้เป็นสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ใสนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้สติกเกอร์อ่าไม่ได้ใช้ decal น้ำนะครับ เก็บไปก่อน แล้วก็ตัวหุ่นนะครับ ตัวนักบิน จะมีมา สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยผมใส่ มีมาสามตัว มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ใน cockpit แล้วก็ตัวที่อยู่ใน ในยานนะครับ โอเค เป็นปืนบาซูก้านะครับ part อาวุธ ที่ให้มากับกล่องเนี้ย จะมีปืนบาซูก้านะครับ มีปืนที่ตัวหุ่นถืออยู่ มี beam rifle นะครับ ด้าม beam rifle จะให้มาสองชุด อ่าสี่ด้าม อีกสองอันผม อยู่ในกล่องไปนะครับไม่ได้ตัดออก เอามาใช้สำหรับสองอันนี้ ครับอันนี้จุดขยับของบาซูก้านี่นะครับ เวลา action นะครับ จะให้ตัวได้นะครับ ปึ๊บ decal ที่ผมติดอยู่กับบาซูก้าเนี่ยผมเป็น decal น้ำนะ shield นะครับของตัวหุ่นก็ใช้ decal น้ำเหมือนกันนะครับขนาดนี้ จุดยึด ตัวนี้จะเป็นสำหรับ ยึดกับหลังแขนของตัวหุ่นนะครับ มามาตัวหุ่น จุดขยับนะครับ จุดขยับ สำหรับแขนเนี่ยงอได้ลักษณะนี้เลย ลักษณะนี้นะครับ ขานะครับ ขาเหมือนกัน เวลาเรางอขานะครับ มันจะมีกลไกด้านในนะครับ มันจะดึงชิ้นส่วนนี้ลงมาด้วยนะครับ ไม่ได้หลุดนะครับ กล่องนี้ที่ผมได้มาเนี่ย มันจะมี part ที่เป็นตรงนี้ ที่เป็นจุดยึดของเท้านะครับ หลุดง่าย ครับ ทั้งตัวหุ่นเนี่ย ผมเปรียบเทียบด้วยการ ใช้ ระหว่าง decal น้ำ เดี๋ยวสักครู่นะครับ กล้องมันไฟมันจะสว่างไป เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าโอเค นี่เห็นง่ายเลย decal น้ำฝั่งเนี้ยอ่าฝั่งนี้ผมใช้ decal น้ำนะครับ กับฝั่งนี้ ผมใช้สติ๊กเกอร์ใส ถ้าเปรียบเทียบระหว่างสองฝั่งเนี้ยสติ๊กเกอร์ใสอ่ะสีที่เป็นสีสีเทาเทาดำๆนี่นะครับ จะดูจืดกว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่ว่าถ้าติดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ทั้งตัวหุ่นในการติดสติ๊กเกอร์หรือติด decal เนี่ย ถ้าอยากจะใช้โชว์ตรง decal จริงๆ ต้องเป็นตู้แบบติดไฟ backlight นะครับ จะดีกว่า ครับ ลักษณะนี้ รวมๆตัวหุ่นนี้นะครับ ก็ กับ แปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณนั้นนะครับ ผมได้ราคา ผม pre-order ไปไม่ทัน ผมมาได้หุ่นซื้อสั่งซื้อตอนที่เป็น หมด pre ไปแล้ว ก็ ส่วนตัวถ้าชอบสีเนี้ย ผมว่าก็ดูคุ้มค่านะครับ แรกๆ หรือบางคนที่เก็บลายปู่เนี่ย ก็ดูน่าสะสมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ติดโล่ให้ อ่า มีอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ค่อยชอบมือ มือที่ให้มานะครับ ไอ้มือลักษณะที่ว่าต้องมาบิดเองเนี่ย ผมว่ามันถ้าบางคนใจร้อนไปหน่อยเนี่ย หักง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ติดโล่จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวผมบอกจุดนี้จุดหนึ่ง จุดนี้เนี่ย มันจะเป็นใช้สำหรับทวิสต์นะครับ หมุนไปหมุนมา อ่า หมุนเข้าหมุนออกได้ เป็นจุดยึดระหว่างตรงนี้จะยึดสำหรับยึดโล่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะใช้ทวิสต์คือเป็นแบบนี้ นี่ครับ เราก็ดันขึ้น โอเค ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อย่างจุดยึด อ่า อย่างตรงนี้ของบาซูก้าเนี่ย มันจะมี เดือยออกมา อย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้กดเข้าไปแน่น ครับ เราเสียบเข้าไปเลย อ่าโอเค โล่หลุดแล้ว เดี๋ยวติดโล่ใหม่ สักครู่นะครับ ทางนี้นะครับ โล่จะถือยากหน่อย เอาเป็นผมไม่ถือแล้วกัน เดี๋ยวผมติดโล่ที่แพ็คหลังเลย ปึ๊บ อันนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม มาประมาณนี้ ครับผม เรียบร้อยนะครับกับ Daban หกหกสองแปด นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สี Gundam Base นะครับ โดยรวมตัวนี้นะครับ จุดขยับ โอเคนะครับ ขยับได้เยอะ แล้วก็ ชิ้นส่วนที่อาจจะดูหลุดง่ายเนี่ยสำหรับกล่องที่ผมได้มาเนี่ย จะเป็นแค่ ตรงช่วงข้อเท้าตรงนี้นะครับ ที่ผมได้ ได้บอกไป ในเบื้องต้นนะครับ โดยรวมของหุ่นนะครับ ทั้งสีของตัวแล้วก็เนื้อพลาสติกนะครับ สีสันเนี่ยผมว่า ผมผมชอบนะ สีมันแปลกดีครับ กับปู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ เนื้อพลาสติกตัดง่ายนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย สำหรับคนที่เก็บลายปู่นะครับ ผมว่าโอเคน่าเก็บสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาเราทำรีวิวตัวใหม่ออกมา จะได้เข้ามารับชมกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ